พวกเราทุกคนต่างก็รู้นะครับว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นบนความไม่แน่นอน มีชนะมีแพ้ มีได้มีเสีย แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลาว่าทำไมเราถึงไม่ชนะสักทีทำไมเราถึงเสียตลอดเลยเวลาเราเล่นนะครับ วันนี้นะฮะ Flip Poker จะมาช่วยทุกคนนะครับ ไม่ให้ทำผิดพลาดในการเล่นโป๊กเกอร์ แล้วก็จะนำความผิดพลาดที่ทุกคนน่ะทำกันนะฮะมาวิเคราะห์ แล้วก็หาสาเหตุที่จะช่วยเหลือทุกคนกันนะครับ คุณกำลังเป็นเหยื่อของความแปรปรวนอยู่หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วคำนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ เราเนี่ยไม่ต้องคำนวณหรอกนะว่า variance หรือความแปรปรวนเนี่ยมันคืออะไรครับ เพราะสุดท้ายแล้วไอ้ตรงนี้ที่ผมจะสรุปมาให้ทุกคนฟังง่ายๆนะมันคือความโชคร้ายที่คุณเจอฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยว่าไอ้ความแปรปรวนเนี่ยหรือความโชคร้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมหรือว่ากำหนดได้นะ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการรับมือฮะกับความแปรปรวนที่มันจะเกิดขึ้น คือการรับมือดวงไม่ดีเท่านั้นเองครับไอ้สิ่งตรงนี้สิ่งที่มันจะแก้ได้ดีที่สุดนะฮะคือการจัดการเงินทุนที่ดีนะครับหรือว่า bankroll management ไอ้ตรงนี้จะช่วยช่วงที่ดวงไม่ดีไปได้ และก็ทำให้เราเนี่ย come back is real กลับมาเป็นผู้ชนะได้อีกครั้งนะครับ อีกอย่างที่สำคัญเลยนะฮะที่เราควรจะระบุได้นั้นว่าเกมที่เราเจอความแปรปรวนนั้นน่ะเราได้ทำทุกอย่างถูกต้องแล้วไหม เราไม่ได้ทำผิดพลาดอะไรใช่ไหมครับมันเกิดจากความแปรปรวนคือดวงไม่ดีจริงๆเพราะถ้าตรงนั้นน่ะเราแพ้เพราะว่าดวงไม่ดีจริงๆนะเราไม่ต้องมองกลับมาแล้วตั้งคำถามแล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนั้นที่เราเล่นแล้วมันเกิด variance ขึ้นนะครับการตัดสินใจพวกนี้มันถูกต้องหมดแล้วที่เหลือคือดวงครับตรงนี้ต้องไปแก้ที่ bankroll management เท่านั้นนะครับ คุณกำลังหัวร้อนอยู่หรือเปล่า หัวร้อนหรือว่าอาการทิวนะครับมันเป็นอีกอาการหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแพ้นะฮะเป็นสิ่งที่ทำให้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ครับพอหัวร้อนแล้วก็เสียเงินนะฮะมันจะเกิดขึ้นที่มันไม่ควรจะเสียครับหัวร้อนเนี่ยจะส่งผลทำให้เราตัดสินใจพลาดจากแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะฮะหรือว่าถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเนี่ยยอมให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลครับแล้วมันก็เป็นธรรมชาติเนาะที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะหงุดหงิดครับจะอารมณ์เสียจะหัวร้อนตอนที่เราแพ้นะครับแต่นักโป๊กเกอร์ที่ดีนะฮะต้องมีความจัดการนะครับสามารถควบคุมอารมณ์เหล่านั้นนะให้มันกลับมาเป็นตัวเองนะครับแล้วก็สร้างความพร้อมให้กลับมาพร้อมที่สุดที่จะเล่นในเกมต่อไปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับกับผู้เล่นมือใหม่เลยนะครับว่าเราต้องระบุตัวเองให้ได้นะฮะว่าเราหัวร้อนอยู่หรือเปล่า และเราถ้าสมมุติว่าเราหัวร้อนเนี่ยเราก็ต้องหาเทคนิคที่เราจะเอาชนะอารมณ์ของตัวเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเอาชนะอาการหัวร้อนเนี้ยได้ทั้งหมดนะแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวนะครับแล้วเราก็ระวังตัวมากขึ้นค่อยๆปรับตัวออกไปล้างหน้าล้างตากินน้ำนะฮะสุดท้ายนะครับเดี๋ยวอนาคตนะทุกอย่างจะปรับตัวได้ดีขึ้นเองครับ คุณศึกษามามากพอแล้วหรือยังการชนะในเกมโป๊กเกอร์นะครับอธิบายได้ง่ายๆเลยว่าเราต้องมีความสามารถที่จะเหนือคู่แข่งนะสมมุติว่าอารมณ์นั้นเราปกตินะครับเราควบคุมอารมณ์ได้ดีแล้วแต่ก็ยังแพ้ในโป๊กเกอร์อยู่ดีนะเพราะว่าเราเนี่ยเล่นไม่ดีตรงนี้นะครับมันต้องกลับมาที่กลยุทธ์หรือว่าแผนของเรานะครับว่าไอการที่เราแพ้นั้นเนี่ยมันหมายความว่าเราศึกษาแล้วก็วางแผนกลยุทธ์ที่ดีกว่าหรือยังครับแต่ถ้าสมมติมันยังนะฮะไอ้ตรงนี้นะครับเราต้องกลับมาเช็คแล้วก็พัฒนาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขในการเล่นของเราให้มันดีขึ้นนะครับผม อันนี้ดีครับคุณได้วางแผนล่วงหน้าหรือไม่ผมเจอหลายๆคนเลยนะครับไม่ค่อยวางแผนการเล่นมาก่อนครับโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นเกมระยะยาวเราต้องเล่นนานพอที่จะสามารถเอาชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเล่นระยะยาวเนี่ยและทำให้เราชนะได้เนี่ยมันจะเกิดจากการวางแผนที่ดีครับการเล่นทุกครั้งนะเราควรต้องวางแผนให้รอบคอบครับเพราะว่าการเล่นในแต่ละครั้งเนี่ยว่าเราจะเล่นแบบไหนตำแหน่งไหนเล่นยังไงและถ้าเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากเนี่ยมีแผนที่จะรับมือไหมเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยเราเจอเหตุการณ์จริงๆแล้วนะครับเราจะไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็ต้องใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่มือใหม่ชอบทำนะครับคุณกำลัง limp มากไปหรือเปล่า limp เนี่ยมันคือการที่ผู้เล่นเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปดู flop ครับดูด้วยการคอยเพียงอย่างเดียวครับแล้วก็รอดู action ว่าคนอื่นเขาจะทำยังไงนะเพื่อจะได้เข้าไปดู flop ถูกๆครับการที่คุณ limp ไปนั้นเนี่ยมันคือการ call big blind ฮะแล้วก็หวังว่าจะไม่มีคน raise แต่ถ้าหากมีคู่แข่งที่เป็นนักโป๊กเกอร์ที่ดีอยู่บนโต๊ะนั้นด้วยนะฮะเขาจะ raise ใส่แน่นอนครับแล้วก็จะบังคับให้เราหมอบไปเราเนี่ยก็จะเสีย big blind ไปฟรีฮะจริงๆไม่ใช่ว่าการ limp เนี่ยมันไม่ดีนะครับมันสร้างกำไรได้เหมือนกันนะพูดถึงแล้วนะแต่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการทำแบบนี้ เรา limp ไปเพื่ออะไร limp เพื่อรอ call หรือ limp เพื่อรอ re-raise นะฮะอันนี้ถ้าตอบไม่ได้นะครับหรือไม่มีแผนที่จะทำต่อถ้าเขา raise มาหรืออะไรเงี้ยนะเราควรที่ต้องหยุด limp นะครับแล้วก็ไปศึกษาก่อนว่าเฮ้ย preflop raise คืออะไรควรทำยังไงนะครับ คุณกำลังประเมินไพ่ของตัวเองผิดไปหรือเปล่าผู้เล่นหลายๆคนเลยนะครับชอบประเมินไพ่แต่ของตัวเองไม่สนใจไพ่คนอื่นเลยเวลาฮิตอะไรมี top pair ก็จะใส่เขาอย่างเดียวเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่เป็นการเล่นที่ผิดพลาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราแพ้แล้วเราก็จะเสีย pot มากเลยฮะดอกเนี้ยทั้งที่เราเนี่ยไม่ควรจะต้องเสียมันเลยนะครับเราควรต้องศึกษา range ไพ่ให้ดีตรงกลางมีอะไร range มีอะไรเขา bluff หรือเขาไม่ bluff หรือวิเคราะห์คู่แข่งให้ดีด้วยนะครับ คุณกำลังเล่น aggressive เพียงพอหรือไม่ ในการเล่นโป๊กเกอร์ก็เหมือนกับการลงทุนนะฮะ หากเรามีโอกาสสูงนะครับ แต่เราไม่สร้างมูลค่าสำหรับไพ่นั้นเราทำการ bet น้อยๆ หรือแม้แต่เช็ค ก็จะส่งผลทำให้เวลาชนะเนี่ยก็จะทำได้มันน้อยฮะ ไม่ค่อยดีครับ แต่ในเกมโป๊กเกอร์นั้นนะ โอกาสที่เราจะชนะน้อยกว่าที่เราแพ้ การทำแบบนี้นะมันจะทำให้ภาพรวมระยะยาวของเราออกมาเป็นเราขาดทุนเสมอครับ หลายข้อที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าสมมติว่านำเทคนิคนี้ไปใช้แล้วก็ถามตัวเองนำมาปรับปรุงนะฮะ ศึกษาแล้วทำให้ตัวเองพัฒนานะ แล้วยังแพ้อยู่นะครับ ตอนนี้คุณเนี่ยต้องเริ่มที่จะขอคำปรึกษาจากคนเล่นอื่นแล้วนะครับ วิธีที่ดีที่สุดและฟรีนะฮะ มีอยู่ที่เดียวนะครับ คือการถาม Flip Poker ครับ เรามีกลุ่ม มีคำแนะนำดีๆ ที่จะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยพัฒนานะครับ ยังไงถ้าชอบนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Flip Poker ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปดีๆ ต่อๆไปนะฮะ